วันนี้เราจะมาฮีลใจกันค่ะ ด้วยการเติมความสงบในจิตใจของเรา เป็นช่วงเวลาที่เราจะเว้นวรรคความคิด ให้มาอยู่กับปัจจุบันของเรา ให้มาอยู่กับลมหายใจของเรา ให้ทุกลมหายใจของเรานั้นนำความสงบเข้าสู่ทั้งร่างกายและจิตใจของเรา เราจะนั่งหรือนอนก็ได้ค่ะ เลือกที่เรารู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด ถ้านั่งก็นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง นั่งอยู่ที่ความรู้สึกที่หลังตรง แต่ให้เราผ่อนคลาย หากนอนก็ให้นอนราบ และนำมือวางไว้ที่ท้อง เวลาที่เราหายใจเข้า เราก็รับรู้ว่าท้องของเราจะขยับ เวลาที่เราหายใจออก เราก็รับรู้ว่าท้องของเราจะขยับลง นั่นคือการหายใจเข้า เราก็รับรู้ว่าท้องของเราพอง และเวลาที่เราหายใจออก ท้องของเราก็จะค่อยๆยุบลงไป หน้าที่ของเราณขณะนี้ คือการอยู่กับลมหายใจ ส่งความรู้สึกมาที่รูจมูกทั้งสองข้าง เวลาที่เราหายใจเข้า เราก็รับรู้ว่ามีลมเย็นๆ มาประทะกับที่รูจมูกของเรา เวลาที่เราหายใจออก เราก็จะค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ รับรู้ถึงความรู้สึกที่ปลดปล่อยและผ่อนคลาย เสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าและออกด้วยตัวเอง อย่างมีสติและมีความรู้ตัวทั่วพร้อม สำหรับท่านที่นอน นี่คือการฝึกการหายใจระดับท้อง เวลาหายใจเข้า ท้องของเราขยาย เวลาหายใจออก ท้องของเราก็จะค่อยๆลดลงไป หายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆเสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้ทุกท่าน หายใจ และรู้ลมหายใจด้วยตัวเอง เวลาหายใจเข้า รับรู้ว่าขณะนี้เรากำลังหายใจเข้า และเวลาที่เราหายใจออก เราจะค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออก ช้าๆ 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 ตัดเรื่องราวต่างๆออกไปให้หมด เรื่องในอดีตมันก็จบลงไปแล้ว เราจะไม่นำเรื่องในอดีต มาทำให้เราไม่สบายใจ รับรู้ว่าขณะนี้เรากำลังอยู่กับปัจจุบัน และปัจจุบันคือเรากำลังฝึกสร้างความสงบให้เกิดในจิตใจของเรา ด้วยการอยู่กับลมหายใจเข้าและออก ขณะนี้เรากำลังฝึกลมหายใจ ฝึกการหายใจด้วยตัวเอง ในรอบนี้เราจะหายใจให้ลึกขึ้น หายใจเข้าให้ลึก มีจังหวะที่เรานิ่ง และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ นั่นคือการหายใจเข้า นิ่ง และหายใจออก ช่วงนิ่งคือการกลั้นหายใจ ใช้คำว่านิ่งจะรู้สึกสงบมากกว่า คือเราไม่หายใจ อาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม ในใจก็ได้ค่ะ ทำตามสภาพร่างกายของเรา ไม่จำเป็นว่าจะต้องนานที่สุด ทำตามสภาพร่างกายของเรา ที่เรารู้สึกสบายและมีสติ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม หายใจเข้าลึกๆ นิ่ง และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ต่อไปเราจะหายใจเข้าออกด้วยตัวเอง ฝึกการหายใจเข้า นิ่ง และหายใจออกช้าๆ ทำด้วยตัวเอง อย่างมีสติ และมีความรู้ตัวทั่วพร้อม เสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้ทุกท่าน ฝึกความสงบใจ ด้วยการบริหารลมหายใจ ด้วยตัวเอง อย่างมีสติ และมีความรู้ตัวทั่วพร้อม สำหรับท่านที่นอน มือยังคงวางไว้ที่ท้อง รู้ว่าเวลาที่เราหายใจเข้า ท้องของเราขยับขึ้น คือท้องพอง หรือท้องขยาย เวลาที่เราหายใจออก ท้องของเราลดลง หายใจเข้า ท้องพอง พองจนสุด แล้วนิ่ง หายใจออก ท้องของเราจะค่อยๆยุบลง ยุบจนสุดแล้วนิ่ง หายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ประโยชน์ของการหายใจระดับท้อง จะช่วยให้ร่างกายของเราหายใจได้อย่างเต็มที่ เมื่อร่างกายของเราหายใจได้อย่างเต็มที่ อวัยวะต่างๆที่เราใช้ในการหายใจจะแข็งแรงขึ้น ระบบหายใจของเราจะทำงานดีขึ้น เมื่อระบบหายใจของเราทำงานดีขึ้น ย่อมส่งเสริมระบบต่างๆทุกระบบในร่างกายของเราให้ทำงานได้ดีขึ้น การหายใจระดับท้อง ช่วยฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ จึงลดความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดด้านลบ ความคิดวิตกกังวล การหายใจระดับท้อง ช่วยฝึกให้เรา อยู่กับปัจจุบันขณะ ฝึกเป็นประจำ ฝึกก่อนนอน จะเพิ่มความสงบในจิตใจ และช่วยให้เรา หลับง่าย เพราะเราไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้ว และไม่คิดถึงอนาคต ที่ไม่แน่นอนและยังมาไม่ถึง อยู่กับปัจจุบันเช่นนี้ไปเรื่อยๆ การหายใจระดับท้อง จะช่วยลดความดันโลหิตของเรา จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและสบายเพิ่มมากขึ้น จะช่วยให้สุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของเรานั้นดีขึ้นเป็นลำดับ ขณะนี้เรากำลังฝึก อยู่กับลมหายใจของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา นั่นคือลมหายใจ หายใจเข้าด้วยความรู้สึกขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ให้ลมหายใจออกของเรา นำพาความทุกข์ ความเครียด ความคิดด้านลบ ให้ออกมากับลมหายใจออกของเรา ให้ทุกลมหายใจเข้าของเรา นำพลังแห่งสติ พลังแห่งความสุข เข้าสู่ทั้งร่างกายและจิตใจ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เบาขึ้นและสบายขึ้น อยู่กับลมหายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ อย่างมีสติ และมีความรู้ตัว ทั่วพร้อม ขณะนี้เรากำลังฝึก บริหารลมหายใจ ขอให้ท่านฝึกด้วยตัวเอง อย่างมีสติ และมีความรู้ตัวทั่วพร้อม หากจิตใจของเราไปคิดเรื่องอื่นใด ขอเพียงแค่รับรู้ และอยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเราเท่านั้น เรากำลังอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเท่านั้น ก็คือลมหายใจ ลมหายใจจะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจของเรา ให้ลมหายใจเข้านำพาความสุขเข้าสู่ทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ลมหายใจออกของเรา ช่วยนำพาความทุกข์ ความเครียด ความคิดด้านลบ ให้ออกไปกับลมหายใจออกของเรา เห็นภาพที่เราเป็นคนใหม่ ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีสติ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม เป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก อีกสักครู่เราจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ จะนับถอยหลังช้าๆจากสามถึงหนึ่ง สาม ขณะนี้พลังต่างๆกลับเข้าสู่ตัวเรา จะค่อยๆรับรู้ สอง ค่อยๆขยับเท้า ขยับมือ หนึ่ง ส่งความรู้สึกมาที่ใบหน้าของเรา ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ขอบคุณตัวเอง ที่ได้มอบสิ่งที่ดีๆ มอบความสงบใจให้กับตัวเองในวันนี้ และขอให้ฝึกบ่อยๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกขณะจิต